คลิปนี้ เราก็จะมาอวดของใหญ่กันอีกแล้วนี่ ปัดติโถ ใหญ่เกิน งามใหญ่ นี่นะจ้าบวบใหญ่ ตัดแต่งเรียบร้อย ถอนหญ้าถางหญ้า งามจนไม่มีลูก นี่ เราก็จะ เก็บผักทุก แครอท เก็บแครอท <laughs> หัวเล็กนิดเดียวเนาะ มันก็ มาแอบลงแมงลักไว้ทุกที่เลย แมงลักโหระพา ลงไปหมด ตรงนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรก็ปล่อย ก็ปลูกหญ้าไว้ตรงนี้ <laughs> ถอนผักออกหมด เหมือนพี่ตั๊กว่า ถอนผักออกหมด เหลือแต่หญ้านั่นแหละก็ถอนผักออก ให้เหลือแต่หญ้าตรงนี้ พะนะ พริกเราก็ กำลังงาม เม็ดตะเปาะตะแปะ เม็ดตะเปาะตะแปะ จ้า อันนี้เป็นพริก เผ็ด ก็จะคล้ายๆพริกขี้หนู นี่ก็จะ ถั่วเราก็ หมดอายุ หมดอายุไขแล้ว ไม่มีลูกละ มีแต่ใบ ส่วนพริกต้นอื่นก็จะ ออกต้นละลูก พริกของเราก็จะต้นละลูก เราปลูกต้นละ เยอะของเราก็ไม่เยอะต้นละลูก หญ้าก็กำลังขึ้น อ้าวเข้าไป แย่งกันขึ้น หญ้าก็แย่งกันขึ้น นี่ มีหลายลูก อืม เราก็มา ทำการถอนหญ้า นี่พริกอันนี้ก็จะ ไว้กินสลัด ไม่เผ็ด เก็บ ไว้กินสลัด นี่นะคะ โอ้ ร้อน เราก็จะกลับบ้านละ หลังจากถอนหญ้า ถอนหญ้าได้เป็นกองเริ่ม มีแต่ใบ จักลูกอยู่ไส พริกกำพร้า พริกแอปเปิลเราก็ สุกแล้วหนึ่ง ดูแตง จ้า ตรงนี้เราก็มาแอบ ปลูกแมงลักไว้ เพิ่งจะงามยังไม่เท่าไหร่เลยดอกเรียบร้อยโอ้ ออกดอกเรียบร้อยนั่นนะคะ แมงลักเรา อันนี้ก็คือ พระเอกของสวน หอยโตงเตงโตงเตงโตง แตง <laughs> ลูกเดียวใหญ่มาก อันนั้น สองลูก ทางโน้นยังถอนหญ้าไม่เสร็จ ร้อนแล้ววันนี้กลับบ้านก่อน นี่แมงลักเรา งามมาก โอ้ ยังไม่ได้ทานอะไรเลยดอกเรียบร้อยโอ้ นี่แหละพรุ่งนี้ค่อยมาต่อ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ถอนหญ้า นี่ ก็มาติดตรงนี้สิจะลามไปข้างนอกทำไม เนาะ นี่ นี่ก็จะเป็นโหระพา ที่เขา ปนกันกับกะเพราเอ้าถั่วลันเตา เม็ดเก่ามันขึ้นมา นี่ แตงสองลูก ตึ้ง เราต้องเก็บอ่อนๆกลับบ้านไปกิน แก่แล้วไม่อร่อย ค่ะ มันฝรั่งก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า มาเก็บ เหี่ยวแห้งตายหมด โอ้ นี่เลย มะเขือเทศพันธุ์อะไร พันธุ์ ลูกสีเหลือง ไม่รู้พันธุ์อะไร ลูกสีเหลือง ก็ให้มา ตำแตงพรุ่งนี้ มีแค่นี้ โอ้ยหญ้า ต้องถอนผักทิ้งเนาะปลูกหญ้า มัดไว้ ออกมาลงโคงเคงมาลงโคงเคง นี่ ใส่เสื้อแขนยาวเพราะอะไรยุง สีสวยเนาะ นี่นะคะ ออกหวานหวาน วันนี้เราก็ถอนหญ้าได้นิดเดียว ดู พรุ่งนี้เข้ามาใหม่ มาถอนหญ้าใหม่ น่ะ โอ้หัก เอ้ามันหักนี่ว่ะ โอ้ตายแล้ว มัด มัดไว้แต่ว่าต้นมันหัก เดี๋ยวเอาเชือกมามัดใหม่ สวนมันฝรั่ง ตายด้วยอะไรด้วยโอ้คงได้ไม่เยอะเนาะปีนี้ นี่ก็ บวบ บวบดูว่าอะไรไม่รู้น้ำเต้าเหรอ เสียบไว้ เพื่อได้กิน เก็บดอกนะคะ ป่าหญ้าป่าผักป่าหญ้า <laughs> รวมกัน แมงลักที่เราหว่านเอ้ยไม่ใช่แมงลักโหระพาเราหว่านไว้ หญ้าด้วยโหระพาด้วย แมงลักด้วย รวมกันรวมไป เนาะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ส่องสวนผักอันสวยงาม อันสวยงามหรือหญ้าสวยงาม เราก็จะมาหยุดกล้องที่แตงกวา นี่นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ส่วนบ้านเศรษฐีหมื่นล้านก็จะมีพรีเมียร์จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลาสองทุ่มไทย ฝากแวะมาชมคลิปพรีเมียร์ด้วยนะคะ ทุกท่านบ๊ายบาย เจ้าเจ้า